คนดูดิ มันเป็นแบบนี้ ดูดิ เฮ้ยทุกคนแต่พอเราเคี้ยวไปแล้วอะ เฮ้ย ผักกรอบจาก Shopee ราคา100 กว่าบาท จะอร่อยไหมนะ มันจะแข็งไปปะ จะสู้ของพิมรี่พายได้ไหมอะแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพสุธาบล็อกตาคือ แน่นมากทุกคนวันนี้ให้ดูแบบว่าตั้งใจแต่งเวอร์นะฮะ พยายามทำให้มันดูแบบว่าเป็นตาเฉียวๆหน่อยๆนะครับ ติดขนตาเบอร์แบบว่าก็ธรรมชาติอยู่เนาะนะฮะทุกคนก็คลิปนี้นะครับทุกคนอย่างที่หัวข้อคลิปได้บอกไปเลยหัวข้อคลิปได้บอกไป อย่างที่ฟาอันได้ตั้งชื่อคลิปไปเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผักอบกรอบจาก Shopee กันนะครับทุกคนปกติเนี่ยเคยแต่รีวิวแต่ผักอบกรอบจากแม่พิมรี่พายนะครับแต่อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับเวลาที่เรา search เข้าไปใน Shopee นะครับผมค้นหานะว่าผักอบกรอบเนี่ยไอซองหน้าตาแบบนี้ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเลยแล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบว่า150 100 150ถึง200ประมาณนั้นไม่เกินนี้นะครับทุกคนก็จัดมาให้แล้วจ้ะทุกคนดูซิว่ามันจะอร่อยมันจะกินได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีผักกี่ชนิดให้เรานะปะทุกครั้งที่ฟาอันทำคลิปกินนะครับลิปที่ฟาอันจะเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะของเทียร่านะครับผมนี่อันนี้จะเป็นเบอร์ 09 นะครับสี I Belong Here ที่ฟาอันเลือกทามาในวันนี้นะครับเพราะว่ามันเข้ากับสีตาดีนะครับเห็นไหมอันนี้สามารถทาในชีวิตประจำวันได้นะครับทุกคนแล้วจะบอกว่าติดทนติดแน่นแต่ไม่ได้ทำให้ปากเราแห้งเลยนะครับทุกคนอันนี้ฟาอันก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับทุกคนแท่งหนึ่งเนี่ยมัน290 บาทนะครับมันมีทั้งหมดประมาณ9สีนะครับเดี๋ยวฟาอันขึ้นชาร์ตสีไว้ให้ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวฟาอันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับทุกคนอ๋อลืมบอกไปนะครับนอกจากเป็นตัวลิปแล้วนะครับก็จะยังมีตัวรองพื้นที่ฟาอันทามาในวันนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ฟาอันมาทำคลิปรีวิวรองพื้นต่างหากเอาไว้แล้วกันเพื่อที่ทุกคนจะได้ตัดสินใจถูกนะครับทุกคนแต่ว่านี่ วันนี้ก็ทาเด้อเห็นไหม เนียนกริบนะครับแต่ว่า เบาสบายผิวมากโอเคนะครับทุกคนนี่ได้มาแล้วจากผักอบกรอบจาก Shopee นะฮะทุกคนเดี๋ยวก่อนให้น้องบองมาพูดอะไรนิดนึงก่อนที่เราจะไปแกะผักอบกรอบนะฮะ บอง ทุกคน วันนี้เนี่ยผักอบกรอบ จาก Shopee ปี้อะไรล่ะ ผักอบกรอบจาก Shopee
ผักอบกรอบจาก Shopee
จะน่ากินไหมนะ
จะน่ากินไหมนะ
จะอร่อยไหมนะ
อร่อยไหมนะ
อ่ะมาดูกัน โอเค มา เริ่มกันเลยนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยฟาอันซื้อไม่แน่ใจคือจำราคาไม่ได้ทุกคนฟาอันซื้อมาประมาณ100ไม่เกิน200อ่ะทุกคนประมาณ100ไม่แน่ใจอ่ะประมาณอยู่ที่ประมาณ150ถึง200นี่แหละทุกคนนะครับก็อ่ะให้ดูเป็นแพ็กเกจจิ้งของเขากันก่อนก็จะเป็นภาษาจีนนะครับอ่านว่าคุย คุยเยาเหมยเหวยใช่ไหมคุยเยาเหมยเหวย ถ้าฟ้าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะทุกคน Focus on snack and focus on you นี่แบบว่า คือโฟกัสที่ขนม แล้วก็โฟกัสที่คุณด้วยนะครับ คือถ้าเดาไม่ผิดอันเนี้ยมันน่าจะเป็นซองที่แบบว่าเอาไว้ใส่ผักหรอ ใส่ผักอยู่แล้วหรอ หรือว่ามันเป็นซองที่แบบว่า เขาซื้อมาอีกทีแล้วโรงงานมาใส่แบบเนี้ย งงปะงงที่ต้องการสื่อวะ
อ๋อ
อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน
เออใช่
เพราะว่ารู้สึกคุ้นๆนะกับหน้าตาแบบเนี้ยหน้าตาซองอย่างเงี้ย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 250 กรัมนะครับ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ใครที่เคยกินก็ลองคอมเมนต์มานะครับทุกคนว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนที่ฟาอันจะไปเปิดกันนะ ทุกคนอันนี้คือฟาอันล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มา เปิดด้านในเลย คนดูดิ นี่เป็นแบบนี้ ดูดิ เฮ้ยรอบก่อนคือสั่งของแม่พิมพ์ไปจะไม่มีแบบนี้นะรู้สึก
มีเป็นซองกันชื้นมาให้ด้วยนะครับ
อันนี้อร่อยมากอ๋อไม่ใช่ อันนี้250 กรัมนะครับ อ่ะ ขอจัดหน้าให้สวยๆนิดนึง นี่เห็นไหมโอ้น่ากินมาก อ่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย ดูนะ เริ่มที่อะไรก่อนดีทุกคน อ่ะ คอมเมนต์เร็ว คอมเมนต์เร็ว อ๋อ อ่ะ อ๋อ อยากให้กินมันม่วงก่อน โอเค ฮูบี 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 อ๋อ โอเค ฮูบี ได้ ฮูบีภาษามาลายูนะครับทุกคน นี่เลยนะ ดูนะ บิสมิลลาห์ ไม่แข็งนะ
น้ำแข็งเหรอ
คือ มันแข็งแหละ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งเกินไปอ่ะ จริงทุกคน ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแข็งมากกว่านี้ ขออีกคำหนึ่ง ก็เพลินดีนะ อร่อยชอบ อันนี้โหวต อันนี้ feel เหมือนเรากินแบบว่ากับปอถ้าเกิดว่าเป็นภาษามาลายูเนาะสามจังหวัดก็จะเรียกว่าอูบีอูบีกันเน อูบีกันเนก็คืออะไรวะ
Ubi goreng.
อ๋ออูบีกันเนปีเซโกไงปีเซกันเนปีเซกันเน
Bisa goreng
ปีเซกันเน
Bisa goreng.
คนนารา ทุกคนใครเป็นคนนาราบอกหน่อยว่าโกไงหรือกันเนแล้วใครเป็นคนปัตตานี บอกหน่อยว่าโกไงหรือกันเนอะอยากรู้จังว่าใครบ้านใครพูดกันเนบ้านใครพูดกอไงบ้างสองคำนี้ความหมายมันจะเหมือนกันเว้ยทุกคนก็คือแปลว่าทอดนะฮะแต่ว่าเถียงกันตลอดกับเพื่อนเนาะสีส้มอันนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นแครอทแต่ไม่ใช่มันเป็นมันแบบว่าสีส้มๆ อร่อยเหมือนกัน อร่อย นี่ไงแครอทของจริง มันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นแครอทมากขนาดนั้นนะ ไม่ดีกว่า เฟรนช์ฟรายปะ <laughs> อันนี้ก็อร่อย อร่อย พุทรานี่นะฮะ แว็บแรกมันจะมีความแข็งนิดนึง แต่พอเรากินไปได้สักพักอะความเป็นพุทรามันมาแบบว่าโอ้โหอ๋อโอเคพุทราแน่นอน ไม่ได้ใช้พุทราปลอมอะเอาง่ายๆเนาะ ว่าแต่พุทราปลอมคืออะไรเนาะ อ่ะ อันนี้ดีกว่ามะระ มันจะขมนะทุกคนมะระอ่ะเดี๋ยวให้คนตัดต่อที่น่ารักของเรานะฮะขึ้นรูปมะระเอาไว้ให้ตรงนี้เนาะ
มาละหรือเปล่า
ใช่มะระป่ะ ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่ มะระ ป่ะ ทุกคนใครรู้ช่วยพิมพ์มาด้วยนะแต่รู้สึกว่าจะเป็นมะระ เนี่ยขม
เนาะ
ขม ขมมากแต่ในความขมของเขามันไม่ได้ฝาดขนาดนั้นนะทุกคนมันกินได้
ท้ากินทีเดียวทุกชนิด
ก็คือฟันหลุด หลุดเลย
ไหนไม่ลองไม่รู้พรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนยางแล้ว
อ่ะได้ ท้าใช่ไหมได้แต่ขอก่อนอย่างสุดท้ายคือกล้วยที่ยังไม่ได้ลองกิน ดูซิว่ากล้วยเนี่ยมันจะเป็นกล้วยยังไงมันจะแบบว่ารู้สึกเหมือนกล้วยปกติทั่วไปหรือเปล่านี่นะฮะกล้วยเนี่ยแบบนี้ไงก็กล้วยปกติปะล่ะ
แบบไหนหรอ
เฮ้ย คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบกล้วยอยู่แล้วด้วยแหละ
ฮ่าทำ
จริงๆทุกคนฟ้าอันชอบกล้วยอยู่แล้วยิ่งกล้วยที่เป็นกล้วยทอดกล้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คืออร่อยหวาน
ไว้ทอดดำ
หวานมากไม่จำดิต้องเลือกอันที่มันสีสว่างหน่อยมันจะหวานกำลังดี อ๋อฟ้าอันคิดว่าอันนี้เป็นกล้วยเหมือนกันอันนี้กล้วยแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คนใครรู้บ้างว่าอันนี้คืออะไรเมื่อกี้คือเราโดนท้าไว้ทุกคนบอกว่า ให้กินทีเดียวทั้งหมด ดูสิว่าจะเป็นยังไงเอานะ
มันเหลือง มันฝรั่ง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นมะระ มันม่วง พุทราจีน
ฟันหักขึ้นมานะ หมอด่าเลย
แครอท บีทรูท แล้วก็
ไม่มีนะ ไม่หมดแล้ว นะฮะทุกคนดูซิ โอ้โห แล้วปากฉันจะยังไง เอางี้ทีละสองแล้วกัน
ไม่ได้ ลองกินก่อน เอาเข้าปาก เอาเข้าปากทีเดียวอย่าเพิ่งกัด เออ คิดสดบทไม่มี อย่าเพิ่งกัดเลยกัดทีเดียวอยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไง
ปวดฟัน
กัดทีเดียว เออพันนั้นแหละอากัด มันจะเป็นเหมือนผัดผักรวมมิตรไหม
ทุกคนโกงแกงอ่ะ <laughs> เมื่อยปากมากเลย เฮ้ยทุกคนแต่พอเราเคี้ยวไปแล้วอ่ะ มันรวมทุกอย่างจริงนะ
เออ อร่อยไหม
ไม่อ่ะมันจืดเลย จริง
รวมแล้วจืดเหรอ
เหมือนเคี้ยวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมี texture แต่ไม่มีรสชาติ ลิปไม่หลุดเลยอ่ะ ดูดิ ไม่หลุดเลย หาทำมากนะฮะก็สรุปก็คืออร่อยกว่าที่คิดไว้มากๆแล้วถ้าถามว่ากับของ Shopee อย่างเงี้ยกับของพิมรี่พายเนี่ยอันไหนมันจะอร่อยกว่ากันส่วนตัวนะคือยังไม่ได้กินแบบว่าเทียบกันเลยไงแต่ว่าใครอยากให้ลองทำคลิปก็ลองบอกมากันแล้วกันนะสำหรับคลิปนั้นนะฮะทุกคนมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าบางผักบางชนิดอ่ะมันก็ไม่มีในของแม่พิมรี่พายไงอย่างเช่นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นผลไม้ที่ฟานชอบอยู่แล้วอ่ะเนาะก็อย่างที่บอกไปมันก็หวานมากๆด้วยอร่อยอ่ะถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโห อร่อยจังเลย ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่เสียดายเงินที่ซื้อไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ100ต้นๆ100กว่าบาทอะไรเงี้ยครับเทียบกับปริมาณที่ได้มามันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับทุกคน ใครที่ อยากจะ ซื้อตาม สั่งตาม เดี๋ยวฟาอันจะใส่ลิงก์ Shopee ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใน Facebook เดี๋ยวใส่ให้ใต้คอมเมนต์เนาะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ฟาอันลองซื้ออะไรมากินทำคลิปอะไรอีกเนี่ยอยากเห็นฟาอันทำอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนกันนะครับผมติดตามฟาอันได้ใน IG นะชื่อว่าฟาอัลสุดติ่งตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ดูใน YouTube เนี่ยก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าทุกคนก็จะได้เห็นคลิปฟาอันเป็นคนแรกๆนะครับส่วนใครที่ดูอยู่ในเพจหรือว่า Facebook นะครับสามารถที่จะกดไลค์เพจแล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ฟาอันได้เนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสรุปก็คือ work นะครับทุกคนไปซื้อตามได้เลยลิงก์อยู่ข้างล่างจ้า ดีงาม